เนี่ยบรรจุผู้โดยสารได้ สามสิบ คนนั่งนะครับ แล้วก็มีสำหรับวีลแชร์สำหรับผู้พิการหนึ่งที่นั่งนะครับ บนเรือนะครับจะมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี วงจรปิดนะครับ และมีระบบ จี พี เอส นะครับ สามารถตรวจสอบเส้นทาง
บอกว่าเป็นการเดินทางที่สามารถรองรับการให้บริการพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม ส่งเสริมการเดินทางที่ทั่วถึงเท่าเทียมเพื่อคนทั้งมวล ซึ่งเรือโดยสารไฟฟ้าคลองผดุงกรุงเกษมนั้นสะดวกปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อีกหนึ่งการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะทางน้ำตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อพี่น้องประชาชน ทุกๆคนสามารถใช้บริการได้ทั่วถึงอย่างเท่าเทียมนะคะ
ท่านนะครับและท่านนายกรัฐมนตรีอันนี้เรือของเราต้องถือว่าเป็นเรือลำแรกที่เป็นระบบไฟฟ้าที่ใช้กับกรุงเทพมหานครที่ ใช้ในทางของคลองผดุงกรุงเกษมนะครับขออนุญาตในนามของสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครขออนุญาต ที่ เส้นทางของคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ครับเมื่อมา หนึ่งร้อย
เราเก็บ
ไฟเบอร์
เรามาวันจริง มารายงานว่าขัด
ปัญหาอุปสรรคก็มีแค่ตัวของขยะ เพราะว่าใบพัดมันเปลี่ยนบ่อยมาก
แต่แบตเตอรี่ไม่ต้องดูแลอะไรเลยใช่ไหมรับพลังงานมาเก็บอย่างเดียว
ใช้ชาร์จไฟครับตัวของโซลาร์เซลล์ข้างบนใช้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้กับไฟแสงสว่างทั่วไป
เหรอ
ตรงตรงที่เรายืนอยู่
ข้างบนจะเป็นโซลาร์
ตรงที่เรายืนรับนายกเนี่ยมันมีสามตู้ ตู้ละสามช่อง เพราะฉะนั้นจะจะชาร์จทีเดียวได้เก้าลำ
ห้องก่อนค่อยผ่านระบบทีหลังให้ check up ก่อน
ใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะถ้าถ้าแบบถ้าแบบแบตว่างเลยเนี่ยสี่ชั่วโมง
ชาร์จต้องยกออกไหมหรือว่าชาร์จในเรือเลย
ชาร์จเป็นสายดึง
ดึง
เสียบเข้าไปที่เรือก็ง่ายๆก็คือสี่สี่สี่ชาร์จสี่ชั่วโมง
ถ้าไม่เต็มแล้วออกวิ่งได้ไหมหรือต้องรอจนเต็มก่อนไม่โอเค
ครับเพราะส่วนใหญ่เราวิ่งไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับเราก็กลับมาชาร์จนะครับ
ครับ
บริษัทที่ต่อเรือนี่
ถ่ายใครก็ได้แต่ไม่ต้องมีรูป
เปิดทางเลยครับเปิดทางเลยนะครับ
ทางไหนครับ
ขออนุญาตครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ไปตรวจ
ผมตัวทีใช่ไหมจ๊ะ
มามาข้างขวาเลยครับพี่ ข้างขวาเลยครับ
เอ๊ะวันนี้เรายกมาตรวจกรมบัญชีดีกว่า
เสื้อขาวครับเสื้อขาว
ค่ะ
เชิญเชิญเชิญ
มหานครไม่มีเรือก็ไปยืมจาก Krungthep Thanakom มาได้สองลำเป็น ดีเซล แล้วก็วิ่งให้บริการพี่น้องประชาชนมาตลอดจนกระทั่งท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าเอ๊ะ อย่างนี้ถ้าใช้ไฟฟ้าได้เนี่ยมันจะดีกว่าเพื่อจะลดเรื่องกลิ่น เรื่องเสียงต่างๆนะครับทางกรุงเทพมหานครก็ได้ ไปจัดหาเรือมาทั้งหมดเจ็ดลำกับเรือเก่ามีอยู่หนึ่งลำเป็นแปดลำเราจะวิ่งบริการ ช่วงตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มแต่ในช่วงเวลาเร่งด่วนเช้ากับเย็นเนี่ย เราจะออกทุกสิบห้านาที คือมติของ ที่ประชุมของกรุงเทพมหานครซึ่งเราเชิญ